มาซื้อชุดนักเรียนที่โรงเรียนค่ะ
ทำไมใส่ชุดเก่าไม่ได้คะ
อ้วน
อ้วน <laughs> พูดคำนี้แล้วว่าอ้วน
<laughs> ซื้อตรงไหนคะ
ตรงนั้น นี่
วันนี้มีชุดอะไรบ้างอะน้องฟิว
ตรงนี้เขาก็จะแบบก็
ต้องไปเข้าแถวใช่ไหม
แถวอยู่ตรงใด
ใช่ป่ะ
น่าจะใช่ ชุดน่ารักเลย
อืมในโรงเรียนต้องอยู่ปสี่ค่ะ
น้องฟิวน้องฟิวใส่แขนยาวยังแม่ปีนี้
ยังค่ะ แขนยาวใส่ปห้า
ไม่ ซื้อหมวกให้หนูด้วยไหมหัวโต
อ๋อ
มีไซส์ด้วยเหรอ
หมวก
ไม่ก็ตัวเก่าก็สามหกไม่ใช่เหรอลูก
อันนี้เบอร์อะไรแม่
สามสิบแปดค่ะ
ป้าว
<laughs>
แป๊บนึงขอเกาะไว้ก่อนเผื่อ
ปีนี้น้องฟิวยังใส่แขนสั้นอยู่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ใส่แขนสั้นถึงปสี่
แม่ ติดตรงแขนไว้ก่อนไหมปิดอะ
แล้วก็แต่ปสี่จะเปลี่ยนเป็นชุด ลูกเสืออ่าชุดเนตรนารีอย่างเดียว
อยาก โอเคยังพอได้
ดูขนาดว่า ว้าว ใหญ่มาก ดูดิ
เหลืออยู่นิดนึง
โอเคนะ
ไหนลองติดกระดุมหน่อยแม่
เหลือ
กระดุม
กระโปรง
ได้ไหมใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วกระโปรงเขาใส่เบอร์อะไรอะแม่
โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
เบอร์อะไร
อย่าพูดเลยอย่าไม่พูดไม่ต้องพูดเลย
<laughs>
สี่สิบเหรอ
น่าจะสามสิบป่ะคะ อ้าว
เสื้อใส่ได้ไหมน้องฟิว
ได้ค่ะ
หลวมๆสบายๆเลยนะ
สบายเลย
ถ้าใส่อันนี้ฟิตนี่เลิกคุยเลยนะ
จะละ ของปสองมันจะแบบมันต้องอึดอัดอึดอัด
ขอกระโปรงด้วยค่ะ สักสามสิบเลยก็ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> แรงใช่ไหม
เอายี่สิบเก้าเอามาลองอ่ะเอาตรงนี้ได้ไหมตรงนี้
อ่ะยี่สิบเก้าอ่ะอ่ะ โอ้ยี่สิบเก้าอีก เอาลองเลย
แม่ให้น้องฟิวสามสิบเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถึง
ไม่ถึงน้องวิวบอกไม่ถึง อันนี้ยี่สิบเก้าก่อน
อ่ะลองใส่ยี่สิบเก้าก่อน
อย่างนี้เหมือนใส่ชุดนักเรียนแล้วเนี่ย
หลวมไหมแม่ เหลือเยอะไหม อ้าวน้องฟิวเอยี่สิบเก้าใส่พอดีเหรอ
พอดีเจ๊
อ้าว
เอาไง
สามสิบ
ไม่ ถ้าถ้าเอาสามสิบไปอ่ะ เดี๋ยวหนูจะกินใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไงมันไม่ดี
ใช่ อันนี้ยืดไหมแม่เอายี่สิบเก้านี่เหรอลูก
ยี่สิบเก้ากับยาวแล้ว โอเค
ใช
ตัว่เก่าสั้น หนูต้องผอมลงสิคะ ไม่ใช่อ้วนขึ้นค่ะ <laughs> โอเคทีนี้นะ
เพื่อนๆเปิดเทอมนี้เพื่อนๆซื้อชุดกันหรือยังคะน้องไปซื้อแล้วนะ พ่อบอกว่าติดไข่น้องโตไว้อ่ะถูกต้องที่สุด เปลี่ยนเป็นกระโปรงไซส์สามสิบ เย้ไปเปลี่ยนให้แล้วภาษาอังกฤษ ดีใจจังเลยดีใจจังเลย
เบอร์สามสิบค่ะ
แม่รออะไรอ่ะ
รอจ่ายตังค่ะ แล้วก็สั่งชุด
แอปเปิลเขียว แม่อร่อยมากเลยรสแอปเปิลเขียวด้วย
น้องชุดเนตรนารีใช่ไหม
น้องฟิวเดี๋ยวไปทานอะไรต่อคะ
ทานข้าวค่ะ อืม หมดแล้ว ตอนนี้นะคะน้องฟิวกับแม่นะคะก็ซื้อชุดเสร็จแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องฟิวนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย